ก็ดีนะอย่างน้อยเขาก็ ยังออกมายอมรับความเป็นจริง ว่าเขาอาจารย์ว่าเขาแฟร์ดีนะ ที่เขากล้าพูดความจริง เขายอมรับเลยว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กลัวเสีย ลาภสักการะ เขาไม่ยอมเสียลาภเขาไม่กลัวเสียลาภสักการะเขาไม่กลัวเสียลูกศิษย์ลูกหา ที่ก่อนหน้านี้เขาไปพูดเอาไว้ ว่าเขาเนี่ย ได้พิธีแบบนั้นแบบนี้เขาไม่กลัว เขาก็ยอมพูดตามความเป็นจริงตรงไปตรงมาซึ่งอาจารย์โอเคกับเขาตรงนี้เขาโอเคมาก คุณเอจักรพัฒน์ อาจารย์เอจักรพัฒน์ดีดีเลย แล้วก็พูดตรงไปตรงมาทุกอย่างยอมรับทุกอย่างว่าเขาไม่ใช่พุทธเขาเป็นพราหมณ์ เขาทำพิธีไม่ได้ไปบอกใครอะไรยังไงว่าจะได้ไม่ได้อะไรแต่ก็มีหลายอย่างแหละที่มันมันดูแบบปัดไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่ว่า ถึงที่สุดแล้วเขาก็ยอมรับตามความเป็นจริง อาจารย์โอเค คนแบบนี้ก็ดูค่อนข้างจะเป็นคนจริงใจ แล้วดูทรงแล้วก็ไม่ได้คิดจะหลอกลวงใครหรอก แต่เป็นเพราะความเชื่อผิดความเห็นผิดของตัวเขาเอง ที่เขาทำของเขามา คิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้กรรมแก้โศกโรคภัยเพราะเขาบอกว่าเขามีศรัทธามากเขาเลยไปเปลี่ยนเป็นพราหมณ์ใช่ไหม และเขาก็เลิกทำพิธีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วก็เริ่มต้น เขาจะกลับไปขายของเหมือนเดิมเขาก็จะไม่ ไม่กลับมาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว อย่างเงี้ยนะเลิกก็จะเลิกก็จะเลิกได้ ซึ่งอาจารย์ว่าเขาแฟร์กว่า ผู้วิเศษสองคนก่อนหน้านี้ที่ไม่ยอมมาเปิดตัวไม่ยอมออกมาชี้แจง ไม่ว่าจะเป็นเจนยานทิพย์หรือว่าอาจารย์เซียงอาจารย์เชียงอะไรอะนะ ก็ไม่ยอมออกมาอย่างที่คุณหนุ่มกรรชัยพูดอะ ว่าถ้าออกมาซะหน่อย อะไรหลายอย่างมันจะชัดเจนขึ้นเพราะไม่ออกมา ข้อสงสัยการตั้งคำถามมันก็จะมากขึ้นทำไมไม่ออกมา มันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแสดงว่าอาจจะมีอะไรชนักติดหลังอะไรหรือเปล่า ซึ่งก็ควรออกจะมาชี้แจงจริงๆยังไม่ได้มีใครคิดว่าผิดอะไรนะ ก็ออกมาชี้แจงให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง ออกมาชี้แจงให้มันถูกต้อง เราไม่ได้ทำเลยอย่าไปกลัว เราไม่ได้พูดเลยอย่าไปอะไรอย่างคุณเออย่างเงี้ย เขาไม่กล้ามาโหนกระแสตอนแรกแต่เขาก็ตัดสินใจมาเพราะเขาต้องการที่จะมาพูดความจริง และสุดท้ายก็เขาก็พูดความจริง อย่างการเรื่องโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงอะไรคุณหนุ่มก็เตือนไปเยอะมหาหมีก็เตือนเยอะ ซึ่งอาจารย์ก็มองว่าเขาก็ยอมรับฟังนะเขาเป็นคนไม่ดื้อเขาเป็นคนว่าง่าย เอออาจารย์ว่าคนแบบเนี้ย แต่เสียดายเนาะแต่มันเป็นศรัทธาของเขาแหละเข้าใจได้ เสียดายคนแบบเนี้ยถ้าเกิด เข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้านะ เขาจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยคืนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาไม่ไกลนะเขาก็มาได้ไกลนะแต่หมายถึงว่า ลักษณะเขาอ่ะเขาเป็นคนค่อนข้างเป็นคนจริงใจเป็นคนดีคนหนึ่ง ก็จะไปผิดก็จะจะผิดเรื่องคือเรื่องโฆษณาชวนเชื่ออะไรแต่ว่าหลอกคงไม่ได้ไปหลอกใครอะนะ คงจะมีเจตนาดีแหละ เจตนาดีอยากช่วยคนจริงๆอาจารย์เข้าใจ สมัยอาจารย์เป็นหมอดูอาจารย์ก็มีเจตนาดีแบบนี้แหละเจตนาดีคืออยากช่วยคน แต่อย่างที่เขาพูดอ่ะสุดท้ายมันก็เป็นธุรกิจซึ่งอาจารย์เข้าใจได้ว่ามันเป็นธุรกิจ เป็นหมอดูเป็นร่างทรงเป็นผู้วิเศษเป็นคนทำพิธีกรรมเวลาทำมันต้องมีค่าใช้จ่าย มันต้องมีการอยากได้รายได้ ซึ่งเขาก็ยอมรับเองว่ามันก็เป็นธุรกิจ มันเป็นบริษัทที่เขาเปิดขึ้นมาซึ่งเขาก็ทำมันต้องมีรายได้ซึ่งเออโอเคว่ะ คนแบบนี้จริงใจดี เขาก็กล้าพูดตามความเป็นจริงกล้ายอมรับตามความเป็นจริงว่ามันคือธุรกิจของเขา เออโอเคขายความเชื่อใช่ ซึ่งอาจารย์โอเคนะพูดแบบนี้ทำตรงไปตรงมาแบบนี้โอเคเลย โอเคเลย ก็ยอมรับตามความเป็นจริงถือว่าโอเค เขาผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกอย่างน้อยเขาก็กล้าพูดความจริง ดีกว่าหลายๆคนที่ไม่คิดแม้แต่จะพูดความจริงด้วยซ้ำ ดีแล้วดีแล้ว ก็ทีนี้อยู่ที่วิจารณญาณของพวกเราจริงๆผู้วิเศษจะมีมากขนาดไหนแต่ถ้าเรามีวิจารณญาณ ในการรับชมมีโยนิโสมนสิการใคร่ครวญทุกอย่างก่อนที่จะลงมือกระทำ อาจจะคิดว่า ทุกอย่างมันจะดี ทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะโอเคมากเลย เพราะนั้นสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็วิ่งไปหาวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเองว่าเราจะมีวิจารณญาณแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์คนไลฟ์สดอยู่ประมาณสัก ห้าโมงเนาะ เวลานี้นะสองชั่วโมง ห้าโมงเสร็จแล้วปุ๊บก็อาจารย์จะลงไลฟ์สด เสร็จแล้วจะจะไป อาบน้ำโกนหัว ไปอาบน้ำโกนหัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดต่อตอนประมาณหกโมงเย็น ถ้าทันนะ ก็หกโมงเย็นถึงสามทุ่ม โดยประมาณเพราะว่าเนื่องจากพรุ่งนี้อาจารย์จะไปออกรายการสด The People Show ช่องห้าททบห้าตอนเช้า รายการน่าจะเจ็ดโมงครึ่งหรือเปล่าวะหรือเจ็ดโมงจำไม่ได้ละ ออกเบรกแรกเลย เขาขอให้อาจารย์ไปออกหน่อยเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวอาจารย์ไปออกรายการเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะกลับถึงบ้านประมาณแปดโมงครึ่ง เข้ารายการเสร็จปุ๊บก็จะออกเออเจ็ดเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้ารายการสดช่องห้าททบห้าพรุ่งนี้ รายการสดวันเสาร์ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะกลับมาถึงบ้านเนี่ยน่าจะประมาณสักแปดโมงครึ่งออกไม่นานเบรกแรกน่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ประมาณนี้ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที เสร็จแล้วก็กลับ กลับเสร็จแล้วก็เดินทางมาถึงบ้านก็จะมากินข้าวที่บ้านตอนแปดโมงครึ่ง จะมากินข้าวที่บ้านตอนแปดโมงครึ่ง หลังจากนั้นก็จะทำอะไรเหมือนเดิมนะคนมาที่บ้านอาจารย์ก็ควรมาเวลาที่เหมาะสม มาเวลาที่เหมาะสมก็คือมาเก้าโมงคนที่จะมาเตรียมกับคงกับข้าวอาหารการกินอะไรก็ควรจะมาประมาณแปดโมง อาจารย์คิดว่าทำกับข้าวอ่ะชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จนะ ไม่ควรมาไวกว่านั้นให้คนที่บ้านอาจารย์เขาได้ทำกิจการงานหน้าที่อะไรของเขาบ้างให้เขาได้พักได้ผ่อนจะไม่ต้องแหกขี้หูขี้ตาขึ้นมา จัดเตรียมต้อนรับคน ก็ต้องมีความเกรงใจกันบ้างเนาะ เออไม่ใช่ว่านึกจะมาตอนไหนกันก็มาอะไรเงี้ยมันต้องมีความ ความเกรงใจกันบ้างอ่ะ ไม่ใช่ให้เขาแบบมาเขายังไม่ได้ทำอะไรบางทีแม่อาจารย์ยังนุ่งกระโจงอกอยู่เลยอย่างเงี้ย มากันอย่างนี้มันอาจารย์ว่ามันไม่รู้จักกาลเทศะไปนิดนึง ไม่ใช่ว่าเอาตามความสบายเอาตามความ ต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งหัดคิดถึงคนอื่นเขาบ้าง ว่าเขามี มีอะไรหลายๆอย่างต้องทำให้ให้ให้เข้าใจบริบทตรงนี้หน่อยอาจารย์เปิดบ้านก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าจะมาตามความอำเภอใจตามมาตามความพอใจ มันยังเป็นบ้านเนาะมันไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรม เอาไว้วันหนึ่งอาจารย์สร้างสถานปฏิบัติธรรมอ่ะจะมากินมานอนจะมาแดกจะมาขี้มาเยี่ยวอยู่กันตามยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงมาเลย มาตามความพอใจของตัวเองเลย เออมาอยู่มากินเลยแต่นี่มันไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมมันยังมีคนที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่ ก็ต้องพยายามมีสติสัมปชัญญะในการที่จะมา ดูแล้วโหนกระแสเมื่อกี้พูดไปแล้วไง โหนกระแสพูดไปแล้ว ก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่สติสัมปชัญญะของตัวเราเอง ถ้าเราไม่ไปเชื่อกับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใคร ลากเราไปทำความเชื่ออะไรกับเหล่านี้ได้ อาจารย์เข้าใจพอเวลากระแสมันตีอย่างนี้แหละมันก็เป็นเรื่องปกติอาจารย์เอก็ต้องยอมรับกระแสที่มันตีกลับให้ได้เพราะมันมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย กูก็เคยเจอมาก่อนอะไรแบบนี้ทุกวันนี้กูก็ยังเจอคนไม่เห็นด้วยคนยังเข้ามาด่ากูทุกวัน แต่อาจารย์เอแกเป็นคนสุภาพ แกเป็นคน นุ่มนิ่มอ่ะ แต่ก็เป็นคนจิตใจดีนะเท่าที่กูฟังวันนี้แกเป็นคนจิตใจดี ก็อนุโมทนาสาธุกับเจตนาดีของแกที่อยากจะทำให้คนพ้นจากความทุกข์อยากจะช่วยเหลือลูกลูกศิษย์ของแกให้มีความสุขให้มีความเจริญ ก็เข้าใจในมุมนึงแต่มันเป็นความเห็นผิด อย่างที่บอกแหละคนตาบอดจูงคนตาบอด คนตาบอดจูงคนตาบอด ไม่รู้จริงไม่ไม่ได้ปฏิบัติจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าใจจริงๆว่ามันจะสามารถช่วยเหลือใครได้จริงไหม สุดท้ายแล้วมันจะพาสู่ความล่มจมล้มเหลวด้วยกันหมดทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ต้องมีสติอย่าง อาจารย์กำลังดูโหนกระแสอยู่ก็เหลือบตาไปดูไลน์ ปรากฏว่ามีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งด่าตัวเอง ในกลุ่ม กลุ่มอาจารย์จะมีประมาณ เจ็ดพัน คนได้เกือบ แปดพัน แปดพัน กว่าคน ประมาณ แปดพัน กว่าคนได้กลุ่มมันจะแบ่งมาสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมันจะ สามพัน กว่าคนเกือบ สี่พัน กลุ่มหนึ่ง สี่พัน กว่าคนเกือบ ห้าพัน คน เป็นกลุ่มบ้านเขียวนี่แหละที่จะเป็น เอฟ ซี อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์จะมาอยู่ไว้ไว้ตอนติดตามตารางงานอาจารย์ไว้คุยอะไรกันอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีกลุ่มอีกแอดกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มแอดมินที่จะเป็นกลุ่มร้อยกว่าคน อันนั้นจะต้องขออนุญาตเข้าจะต้องเป็นแอดมินเท่านั้นที่เข้าได้จะต้องเป็นทีมงานที่ช่วยเหลือกิจการงานอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนหนึ่งพูดกับอาจารย์พูดพูดในกลุ่มว่าเนี่ยโง่มากเลยไปดูอะไรวะเดี๋ยวกูอ่านให้ฟังก่อนสิ เป็นวิทยาทานนะ มึงสำนึกตัวเองได้ก็ดีแล้วนะไม่ต้องไป กังวลกังวลกับอะไร ใครจะพูดอะไรปล่อยให้มันพูดไป เราพูดเรากล้ายอมรับความเป็นจริงเราก็กล้าพูดว่าตัวเองโง่ถือว่าใช้ได้ เขาบอกว่า อาจารย์พร่ำสอนเรื่องร่างทรงหมอดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ฟังเยอะเข้าสมองอยู่แต่ยังหักห้ามจิตใจไม่ได้ซื้อวัตถุมงคลอาจารย์เอไปเรียบร้อย ตอนนี้ไม่รู้เอาไปวางไว้ที่ไหน เมื่อวานนั่งแท็กซี่รับสารภาพรับแท็กซี่มารับที่โรงพยาบาลถามเป็นอะไรแท็กซี่ถามมาว่าเป็นอะไร แท็กซี่เลยแนะนำให้โทรหาร่างทรง อามา อาม่า แท็กซี่แนะนำแท็กซี่ก็ไม่ตื่น ให้โทรหาร่างทรงอาม่า รับรองแม่นมากก็เชื่อโทรไปหาอาม่า อาม่าบอกให้โอนเงินสามร้อย แล้วไม่ต้องพูดอะไรอาม่าจะทายเอง จ่ายไปเรียบร้อยเอาเงินคืนไม่ได้ ต้องฟังอาม่าทาย ทายอะไรก็ไม่ถูกสักอย่าง จบจนถึงคิดจนทำนายจบคิดถึงอาจารย์เบียร์มากๆมีใครเป็นบ้าง ทั้งๆที่อาจารย์พร่ำสอนทุกวันยังคิดว่าจะมีร่างทรงอีกสมน้ำหน้าตัวเองจริงๆเสียดายเงินจริงๆเฮ้อ นั่นแหละมันไม่เห็นด้วยตัวเองมันเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา